เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่ 68โม่จิงอี้มองมือบอบบางของนางที่จับมือเขาไว้ มุมปากยกขึ้นเล็กน้อย ปล่อยให้นางดึงเขาออกไปจากห้องหนังสือ ก่อนที่นางจะเดินไปถึงลานกว้าง เขาก็พลิกมาเปลี่ยนเป็นคนจับข้อมือนางไว้ หยุดไม่ให้นางเดินต่อแล้วกล่าว ตอนนี้ยังเร็วไป ไม่รีบ อีกทั้งเจ้าแน่ใจหรือว่าจะแต่งตัวเช่นนี้เข้าวัง ฝีเท้ามู่อิงซีชะงัก เธอก้มลงมองประเมินดูชุดตัวเอง ทั้งร่างสวมชุดยาวสีขาว เธอจำได้ว่าตนเองไม่เคยผัดแป้งแต่งหน้า คิ้วขมวดขึ้นสะบัดมือเขาออก เดินไปทางห้องนอนพลางบอก รอค่ะ ตำหนักเสี่ยงหยุน มู่อิงซีก้าวเข้าไปในห้องโถงใหญ่เป็นครั้งที่สองทว่าครั้งนี้ไม่เหมือนงานเลี้ยงต้อนรับคราวก่อน ผู้ที่ถูกเชิญมาร่วมงานวันเกิด ต่างเป็นเหล่าเชื้อพระวงศ์ บรรดาพระสนมวังหลังก็มาร่วมงานด้วยไม่น้อย สำหรับกลุ่มนางกำนันนางสนม ตัวเธอเองก็คล้ายคนแปลกหน้า เธอกับโมจิงอี้มาถึงค่อนข้างช้า นอกจากฮ่องเต้และฮองเฮา พวกเธอก็นับว่ามาถึงช้าที่สุด เพียงเข้าไปในห้องโถง จึงรับรู้ได้ถึงสายตาแสดงความเคารพจากผู้คนมากมาย นี่ทำให้รู้สึกกดดันไม่น้อย โม่อิงซีพยายามดึงมือตัวเอง ที่โม่จิงอี้จับไว้ออก แต่ยิ่งขัดขืนเขาก็ยิ่งดึงเธอเข้าไปใกล้ พี่สี่ พี่สะใภ้สี่ ในที่สุดพวกท่านก็มาเสียทีโมอีสวนกระโดดโลดเต้นมาหา จูงมือมู่อิงซีไว้ไม่คิดที่จะปล่อย แต่นี่ก็ทำให้ในที่สุดมู่อิงซีสามารถหลุดออกจากมือของโม่จิงอี้ได้ พี่สะใภ้สี่ วันนี้ท่านช่างงดงาม มู่อิงซีบอกเถาเอ๋อให้แต่งหน้าเธอเข้มขึ้น เปลี่ยนจากชุดสีขาวเป็นชุดกระโปรงชาววังสวยหรู ที่ไม่ค่อยสวมใส่ในวันปกติตอนเดินออกจากประตูห้อง มองเห็นความตื่นตกใจจากในตาของโม่จิงอี้ เธอก็รู้ผลลัพธ์แล้ว แม้จะถูกเขาที่ปากแข็ง แสดงสีหน้าชิงชังเครื่องประทินโฉมที่หนาจนแทบร่วงลงมา เธอก็เพียงแค่แค่นหัวเราะให้ ขณะกำลังมองหามู่อิงซวง โม่อี้ซวนก็กระตุกมุมชุดของเธอ แล้วกระซิบเบาๆที่ข้างหู พี่สะใภ้สี่ผู้ที่อยู่ข้างพี่สามเป็นพี่สาวท่านใช่หรือไม่ นางจ้องมองตั้งแต่ท่านเดินเข้ามาในห้องโถงแล้ว สายตาช่างน่ากลัวนัก ดวงตาคล้ายสัตว์ร้ายที่จ้องจะเขมือบกลืนท่านลงท้อง ฮ่า กลุ่มคนตาไม่ดีเหล่านั้น เมื่อครู่ยังถกเถียงกัน บอกว่านางงดงามกว่าท่าน ตอนนี้เหมือนเป็นการตบหน้าพวกนางแรงๆแล้ว เห็นได้ชัดว่าท่านงดงามกว่านางมากนัก มู่อิงซีถูกชื่นชมในรูปลักษณ์จนทำให้ต้องหัวเราะ ความชอบความเกลียดของโม่อี้ซวน แต่ไหนแต่ไรแสดงออกชัดเจน ครั้งแรกก็ใช้สายตาเกลียดชังมองเธอเช่นนี้ มองไปตามสายตานาง ก็เห็นมู่อิงซวงที่สวมชุดผ้าโปร่งบางสีน้ำเงิน ความคุ้นเคยในใบหน้านี้จากความทรงจำทำให้เกิดความรู้สึกทั้งคุ้นเคยทั้งแปลกหน้า คุ้นเคย เพราะเธอรับรู้ได้จากความทรงจำหลายสิบปีของเจ้าของร่าง แต่สำหรับตัวเธอเอง นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้พบกับมู่อิงซวงจริงๆ ไม่พูดไม่ได้ว่ามู่อิงซวงกับเธอหน้าตาค่อนข้างคล้ายกัน ในเรื่องรูปโฉม อีกฝ่ายถือว่างดงามกว่าเธอหนึ่งระดับ แต่ความงามของนางที่มีนิสัยเกะกะระราน ช่างเหมาะกับสายตาที่มองอย่างเคียดแค้น ดูแล้วเป็นดั่งที่โม่อี้ซวนบรรยายไว้ มู่อิงซีปิดโค้งริมฝีปากขึ้นเป็นรอยยิ้ม ในเวลาอันรวดเร็วก็ละสายตาไป นั่งลงตามโม่จิงอี้ หลังนั่งลงแล้วจึงนึกคำถามหนึ่งขึ้นมาได้ เหตุใดมู่อิงซวงจึงนั่งอยู่ข้างโม่เว่ยหยุน เพราะเหตุนี้จึงกลายเป็นพวกเขานั่งโต๊ะข้างกัน เธอและมู่อิงซวงมีเพียงโม่จิงอี้ขั้นกลาง ตอนนี้ยิ่งรับรู้ได้ถึงสายตาเกลียดชังของนางอย่างชัดเจน มู่อิงซีกระตุกปลายเสื้อโม่จิงอี้ เอ่ยถามเสียงเบา ฮ่องเต้พระราชทานมู่อิงซวงให้โม่เว่ยหยุนหรือ เป็นเรื่องที่เห็นได้ชัดเจนอยู่แล้วมิใช่หรือ โม่จิงอี้ยิ้ม หัวเราะให้กับคำถามในเรื่องที่เห็นชัดเจนอยู่ตรงหน้า หากไม่ได้มอบนางให้โม่เว่ยหยุน เช่นนั้นนางจะสามารถนั่งข้างโม่เว่ยหยุนได้อย่างไร มู่อิงซีเอามือเท้าคาง ตกอยู่ในห้วงความคิด เธอเคยมองเห็นมู่อิงซวงผ่านภาพในดวงตาของโม่อีเสียง ทีแรกคิดว่าเขาจะรับนางเข้าวังหลัง ไม่คิดว่าจะมอบนางให้กับโม่เว่ยหยุน สตรีที่เสด็จพี่ไม่ได้ชมชอบ จะเก็บไว้ได้อย่างไร ประจวบกับโม่เว่ยหยุนขาดชายา เสด็จพี่รู้ดีว่าควรจัดการเรื่องนี้อย่างไร คำพูดของโม่จิงอี้ทำให้เธอต้องเลิกคิ้วมองเขา โอ้ ตอนนั้นเหตุใดข้าจึงโชคร้ายถูกยัดเข้าไปในจวนอี้หวัง ดูเหมือนจะเป็นเพราะท่านเองก็ยังไม่มีชายา หากท่านกลับเข้าวังหลวงช้ากว่านั้นสัก2-3 วัน บางทีข้าอาจเป็นของจวนอ๋องหยุนไปแล้ว วันนี้มู่อิงสวงก็น่าจะเป็นชายาท่าน เธอเองไม่ได้รู้สึกว่าโม่เหวยหยุนจะดีกว่าโม่จิงอี้ แค่นิสัยของเขามักจะแสดงออกทางสีหน้ามากกว่า หากตอนนั้นต้องแต่งเข้าจวนอ๋องหยุน เธอก็จะไม่ต้องรับแรงกดดันจากหลายทาง และยังสามารถมีความคิดเป็นของตนเองได้ โม่จิงอี้รีตามอง เหตุใดเขาจึงรู้สึกว่าได้ยินน้ำเสียงที่ฟังเหมือนเสียใจภายหลังจากนาง นี่คือนางกำลังเสียดายที่ไม่ได้แต่งเข้าจวนอ๋องหยุน บนโต๊ะสวยหรู มือเขารัดเอวนางไว้แน่น ลงโทษโดยการบังคับให้ตัวนางเข้ามาใกล้ตนเองมากขึ้น นางที่ไม่ทันระวังตัวจึงล้มเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดเขา หน้าผากเฉียดผ่านริมฝีปากเขา โม่จิงอี้กระซิบด้วยน้ำเสียงยั่วเย้าที่ข้างหูนาง นี่คือรางวัลของคืนนั้น ชิ น่าเสียดาย กลิ่นแป้งแรงเกินไป ริมฝีปากเขาเต็มไปด้วยกลิ่นแป้ง เขารังเกียจเครื่องแต่งหน้าของนาง ความร้อนบนหน้าผากประกอบกับคำพูดคลุมเครือไม่ชัดเจนของเขาทำให้เธอนึกขึ้นได้ถึงการจูบกันโดยไม่ตั้งใจเมื่อหลายวันก่อนขึ้นมาในฉับพลัน ใบหน้าพลันร้อนเผาขึ้นมาเล็กน้อย จากมุมที่ผู้อื่นมอง ท่าทางของพวกเขาตอนนี้ไม่ต่างจากการกระทำที่ดูคลุมเครือ ผู้ที่ไม่เข้าใจในสถานการณ์คงมองเห็นเป็นเพียงการหยอกล้อกัน ราวกับไม่มีผู้ใดอยู่รอบกายทว่าความจริงคือ ผู้คนที่รายล้อมไม่มีทางคาดถึงได้เลยว่า แรงที่บีบอยู่บนเอวเธอนั้นมากเพียงใด คล้ายจะบีบให้เอวเธอขาดออกจากกัน โม่จิงอี้ ปล่อย หลังการดิ้นรนไม่เป็นผล ที่เธอทำได้มีเพียงจ้องมองเขา หรือเขาจะไม่รู้ว่าตอนนี้มีผู้คนมากมายในห้องโถงกำลังมองมาทางนี้งั้นหรือ เขาช่างเป็นคนนิสัยเสียโดยแท้ การกระทำก็ต่างจากคนทั่วไป และยากที่จะเข้าใจ ถ้าจะบอกว่าเขาชอบเธอ แต่จะมีผู้ชายที่ไหนชอบผู้หญิงแล้วยังจะกระทำการรุนแรงด้วยเช่นนี้ ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะต้องดูแลและทนุถนอมพวกเธอหรือ แต่ถ้าหากจะพูดว่าเขาไม่ชอบเธอ แล้วจะอธิบายการกระทำที่มักทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิดของเขาว่าอย่างไร หรือควรจะพูดว่าตั้งแต่ต้นจนจบ เขาเพียงแค่ปรารถนาจะทำให้เธอลำบากใจ โมจิงอี้หัวเราะเบาๆ ทำท่าคล้ายกำลังจัดการกับผมเผ้าที่ยุ่งเหยิงเล็กน้อยให้เธอ จากนั้นก็ประคองเธอให้กลับมานั่งตามปกติ สีเอ๋อท่าทางโกรธขึงเช่นนี้ของเจ้า หากมองจากมุมของมู่อิงซวง เจ้าว่านางจะคิดเช่นไร คำตอบนั้นแม้ไม่ต้องพูดก็รู้ได้ มู่อิงซวงเห็นเธอถูกโม่จิงอี้กลั่นแกล้ง นางก็มีแต่จะดีใจที่ส่งเธอมาแต่งงานแทน ดังนั้นแม้ภายในใจเธอจะมีความโกรธเกรี้ยว ก็ไม่สามารถแสดงออกมาต่อหน้านางได้ สุดท้ายจึงได้แต่สูดลมหายใจเข้าลึก พยายามระงับอารมณ์โกรธ ใช้สายตาไร้ความหมาย มองไปยังทิศทางที่มู่อิงสวงนั่งอยู่ อันที่จริงไม่มองคงจะดีเสียกว่า เพราะมองแล้วภายในใจยิ่งรู้สึกไม่สงบ โม่เวยหยุนคีบอาหารให้มู่อิงสวงไม่หยุด สีหน้าท่าทางเป็นห่วงเป็นใย ท่าทางที่รักใคร่เอ็นดูนั้นทำให้บรรดานางสนมภายในห้องโถงต่างพากันอิจฉา มู่อิงซีถอนหายใจอยู่ภายใน เป็นความผิดพลาดอย่างยิ่งที่เธอหลงเข้าไปอยู่ในจวนอี้หวาง ฮะ การกระทำจอมปลอมนั่น มีไว้แค่ใช้หลอกสตรีที่โง่เขลาเท่านั้น คาดไม่ถึงว่าเจ้าจะพลอยหลงเชื่อ โม่จิงอี้มองตามสายตานางแล้วหัวเราะหยัน ยังเสียดายที่เมื่อตอนนั้นได้เข้าจวนอี้หวัง ไม่ใช่จวนอ๋องหยุน เจ้าเลิกหวังเรื่องนี้เถอะ เพราะต่อให้วันนั้นข้าจะกลับมาถึงเมืองหลวงช้าไปสัก 2-3 วัน เจ้าก็ไม่มีทางได้แต่งเข้าจวนอ๋องหยุน ตอนเจ้าถูกส่งตัวมานั้น พระชายาหยุนเพิ่งถูกประหาร เจ้าคิดว่าเสด็จพี่จะบังคับเจ้าแต่งเข้าจวนอ๋องหยุนในเวลานั้นหรือ พระชายาหยุนคนก่อนถูกประหาร เธอถามด้วยความประหลาดใจ การได้รับรู้เรื่องนี้ทำให้เธอลืมความโมโหที่มีต่อโม่จิงอี้ไปชั่วขณะ นางทำความผิดใหญ่โตแค่ไหนกัน มอบหนังสือหย่าให้ไม่พอหรือ เหตุใดถึงกับต้องถูกสั่งประหาร เจ้ามาที่แคว้นเป่ยโม่เกือบครึ่งปีแล้ว ยังไม่เคยได้ยินเรื่องนี้หรือ โม่อิงซีกรอกตาใส่เขา ถ้าเคยได้ยินแล้วเธอจะถามเขาทำไม ในวันปกติใจเธอจดจ่ออยู่ที่การปรุงยา ไม่ได้สนใจเรื่องของผู้อื่น หรือเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้อง ถ้าไม่ใช่ว่าตอนนี้มู่อิงซวงแต่งเข้าจวนอ๋องหยุน โดยพื้นฐานแล้วเธอไม่มีทางสนใจเรื่องนี้ หากไม่เคยได้ยินก็ช่างเถอะ เจ้ารู้แค่ว่าตลอดชีวิตเจ้าเป็นได้เพียงชายาข้าเท่านั้น ฮ่องเต้เสด็จ ฮองเฮา พระสนมเสด็จ เสียงพูดของโม่จิงอี้ดังขึ้น พร้อมเสียงประกาศของซื่อเซินไห่ ผู้คนในห้องโถงต่างลุกขึ้นทำความเคารพและเอ่ยอวยพรพร้อมกันทั่วหน้า โม่อิงซีจึงได้ยินคำพูดของโม่จิงอี้ไม่ชัดเจน เมื่อกี้ท่านพูดอะไรนะ เธอถาม แต่เขากลับหัวเราะเบาๆ ไม่ได้ตอบ แล้วดึงเธอให้ลุกขึ้นจากที่นั่งทันที มู่อิงซีเงยหน้า มองไปยังฮ่องเต้และฮองเฮา ซึ่งสวมเสื้อคลุมมังกรและเสื้อคลุมหงส์เธอมาแคว้นเป่ยโม่ครึ่งปี มีโอกาสเข้าออกวังหลวงหลายครั้ง นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นฮองเฮา สิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจก็คือ รูปโฉมของฮองเฮานั้นดูมีเมตตา อ่อนโยนมีเสน่ห์ สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็น ความอ่อนโยนและนุ่มนวลตรงระหว่างคิ้วของนางประดุจสายน้ำ เผยให้เห็นความรู้สึกไม่แข่งแย่งแข่งขันกับโลกภายนอก ไม่เหมือนคนที่จะใช้กลวิธีการต่างๆ เพื่อไต่เต้าขึ้นมายังตำแหน่งฮองเฮาเลยแม้แต่น้อย ขณะที่โม่อี่เสียงสะบัดแขนเสื้อ และอนุญาตให้ทุกคนนั่งลง ฮองเฮาก็กล่าวต่อจากเขาสองประโยค น้ำเสียงนั้นแม้นุ่มนวลน่าฟัง แต่ไม่แสดงออกถึงพลังใด นางนั่งถัดไปจากโม่อี่เสียง หลุบตาลงต่ำ ทำให้มู่อิงซีไม่มีโอกาสที่จะสอดส่อง มู่อิงซีมองประเมินฮองเฮาที่อยู่บนบัลลังก์แล้วเริ่มสงสัยว่านางขึ้นนั่งบนตำแหน่งฮองเฮาได้อย่างไร หากจะพูดถึงระดับความรักใคร่เอ็นดู มองออกได้ว่านางได้รับไม่เท่าเย่ซินหลานแน่ ถึงขั้นงานเลี้ยงในวังครั้งก่อน ฮองเต้ก็ไม่ได้พานางมาด้วย หากจะพูดถึงความสามารถ นางดูคล้ายเป็นสตรีที่ไม่คาดหวังอะไร ในเมื่อเป็นเช่นนี้ นางใช้วิธีใดจึงสามารถก้าวมาถึงจุดนี้ได้ เธอกวาดตามองหาทั่วทั้งห้องโถงหนึ่งรอบ มองไม่เห็นแม้แต่เงาของเย่ซินหลาน นี่ช่างน่าสนใจ ที่ใดมีฮองเฮาก็จะไม่พบเย่ซินหลาน ในทางเดียวกัน ที่ใดมีเย่ซินหลานก็จะไม่เห็นฮองเฮาปรากฏตัว โม่จิงอี้เหลือบมองมู่อิงซีที่อยู่ด้านข้าง เห็นสายตานางตกอยู่ที่ฮ่องเต้และฮองเฮา ในสายตามีแต่คำถาม คล้ายอ่านออกถึงความสงสัยของนาง เขาหัวเราะเอ่ยด้วยคำพูดกำกวม นั่นเป็นเพียงภาพลวงตา มู่อิงซีมองเขาอย่างฉงน และยกศอกกระทุ้งไปที่เขา ความหมายของท่านคือ ข้าก็แค่เตือนเจ้า กินข้าวให้มาก ถามให้น้อย เขาพูดพลางคีบเนื้อไปวางไว้ในถ้วยนาง มู่อิงซีขมวดคิ้ว มองดูเนื้อในถ้วยที่สูงขึ้นเรื่อยๆ จากบทเรียนที่ได้รับเมื่อสักครู่ทำให้รู้ได้อย่างชัดเจนว่าเขาจงใจกลั่นแกล้ง ปกติเธอชอบอาหารมังสวิรัติมากกว่าเนื้อ มีเนื้อกองโตขนาดนี้อยู่ตรงหน้า ไม่เท่ากับยิ่งทำให้ความอยากอาหารของเธอหดหาย เห็นนางไม่จับตะเกียบ โมจิงอี้ถึงขั้นคีบชิ้นเนื้อส่งป้อนให้ถึงปาก พลางเอ่ยเสียงต่ำอย่างเอาอกเอาใจ อ้าปาก ปากของเธอปิดแน่นสนิท กรอกตาใส่เขาหนึ่งที ในสายตามีคำเตือนแฝงอยู่ เขาทำเช่นนี้สนุกมากหรือ ต่อมาเธอก็รับรู้ได้ถึงสายตาอิจฉาริษยาจากรอบด้าน กระทั่งฮองเฮาก็คล้ายว่าเหลือบมองมาทางพวกเธอ แต่ก็ละสายตากลับไปอย่างรวดเร็ว เมื่อครู่เจ้าอิจฉาที่พี่สาวเจ้าถูกปฏิบัติอย่างดีมิใช่หรือ ที่ข้าทำเป็นเพียงการเติมเต็มให้เจ้า เป็นเด็กดีหน่อย สีเอ๋อ กินเถอะ คนมองมากขนาดนี้ ข้าถอยกลับไม่ได้ ดังนั้นข้าไม่รับปากว่าจะไม่ทำเรื่องน่าอายต่อหน้าผู้คนมากมายเช่นนี้ มุมปากเขาคล้ายกับมีรอยยิ้ม แต่คำพูดที่เอ่ยออกมากลับมีความหมายข่มขู่อยู่ในที่ มู่อิงซีมองดูสีหน้าเขา นึกรู้ทันทีว่าหากเธอไม่ทำตาม เขาจะต้องลงมือแน่ ความฉุนเฉียวปะทุอยู่ภายในใจ แต่เพราะเชื่อว่าเขาพูดจริงทำจริง หากเธอทำให้เขาขายหน้าต่อหน้าผู้คนมากมาย จะต้องถูกลงโทษหนักแน่ มู่อิงซีสูดลมหายใจเข้าลึก ค่อยๆอ้าปากกว้าง แล้วกินเนื้อชิ้นนั้นลงไป ไม่ต้องคีบมาแล้ว ข้ากินไม่หมด เธอบอกน้ำเสียงเย็นชา จากนั้นความสนใจทั้งหมดก็ตกไปอยู่ที่บรรดาหญิงสาวที่กำลังเต้นระบำอยู่กลางห้องโถง โมจิงอี้เห็นนางมองดูการเต้นระบำอย่างสนุกสนาน อดไม่ได้ที่จะมองไปทางนั้นบ้าง ทว่ามองดูเพียงครู่หนึ่งก็รู้สึกไม่มีอารมณ์ร่วม จึงยกจอกเหล้าขึ้นดื่ม น่าดูหรือ เธอเหลือบมองเขาส่ายหน้า ไม่น่าดูสักนิด ในเมื่อไม่น่าดู เหตุใดเจ้าถึงดูอย่างจริงจังถึงเพียงนั้น มู่อิงซีอยากพูดอะไรอีกสักหน่อย แต่มองเห็นมู่อิงซวงลุกขึ้นจากที่นั่งของตน แล้วถอยออกไปอย่างระมัดระวัง เธอหันไปมอง เห็นอีกฝ่ายเดินออกจากห้องโถง ขณะที่กำลังสงสัยอยู่นั้น คนผู้หนึ่งที่แต่งตัวเหมือนนางกำนัลก็เดินมาทางเธอ หยุดลงตรงหน้า ย่อตัวทำความเคารพแล้วกล่าวเสียงเบา ทูลพระชายาอี้ พระชายาหยุนให้ข้าน้อยมาแจ้ง นางรอท่านอยู่ที่อุทยานดอกไม้อีได้ยินเช่นนั้น คิ้วของมู่อิงซีก็ขมวดขึ้นทันที ที่แท้มู่อิงซวงออกจากงาน เพื่อเรียกเธอให้ไปพบข้างนอกงั้นหรือ ฮะ เธอยังไม่ได้คิดวิธีที่จะคิดบัญชีกับอีกฝ่าย แต่เจ้าตัวกลับประเคนตัวเองมาถึงหน้าประตูทว่าในตอนที่เธอกำลังจะยืนขึ้น ข้อมือก็ถูกโม่จิ่งอี้จับเอาไว้ ที่นี่เป็นวังหลวง ระวังตัวหน่อย ไม่ว่าเรื่องอะไร หลังจากออกจากวังแล้วค่อยไปจัดการ เขาไม่เห็นด้วยกับการที่นางจะไปพบกับมู่อิงซวงตามลำพังในเวลานี้ ข้ามีขอบเขต นี่เป็นเรื่องระหว่างข้ากับนาง ท่านไม่ต้องเข้ามายุ่ง โม่อิงซีตั้งใจแล้ว ตั้งแต่วันนั้นที่ได้เกิดใหม่ เธอที่รับช่วงต่อจากเจ้าของร่างเดิม ก็เฝ้ารอวันที่จะได้พบมู่อิงซวง ไม่ง่ายเลยกว่าอีกฝ่ายจะปรากฏตัว แล้วจะให้เธอถอยหลังได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้น มู่อิงซวงที่เพิ่งมาถึงแคว้นเป่ยโม่ได้2 วัน ก็กล้านัดพบผู้อื่น เป็นเธอที่ต้องกลัวงั้นหรือ เธอสะบัดมือออกจากมือเขา ขณะที่ผู้คนในห้องโถงไม่ได้ให้ความสนใจ เธอก็ค่อยๆแอบออกไป เพราะเป็นวันเกิดของฮองเฮา จากอุทยานดอกไม้อีถึงห้องโถง จึงแขวนโคมสูงตลอดทาง ดังนั้นถึงแม้จะเป็นตอนกลางคืน ตลอดทางเดินก็มีแสงไฟสาดส่องอย่างทั่วถึง มู่อิงซีเดินไปยังอุทยานดอกไม้อีด้วยการนำทางของนางกำนัน พอถึงทางแยก นางกำนันก็หยุดฝีเท้า ขยับตัวเล็กน้อยแล้วโค้งคำนับ พระชายาอี้ พระชายาหยุนบอกว่าจากเส้นทางนี้เดินตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆ นางจะรออยู่ที่ใต้ต้นฮาวายเพคะ มู่อิงซีพยักหน้า มองไปยังทางมืดมิดตรงหน้า คล้ายกับมองเห็นต้นฮาวายสูงใหญ่อยู่ในความมืดเป็นเงาตะคุ่ม มีหลายที่ให้เลือก แต่กลับเลือกตรงนั้น เธอเองก็อยากรู้ว่ามู่อิงซวงจะทำอะไรได้ คิดแล้วเธอก็โบกมือให้นางกำนันเป็นสัญญาณบอกให้นางถอยออกไป จากนั้นจึงก้าวเข้าไปในความมืดอย่างช้าๆ เธอเดินอย่างระมัดระวังทุกย่างก้าว รักษาระดับการระวังภัย ยิ่งเดินก็ยิ่งเข้าใกล้ต้นฮาวาย แต่ยังมองไม่เห็นมู่อิงซวง การก้าวเท้าของเธอจึงยิ่งช้าลง หางตามองสำรวจรอบตัว ไม่นานก็สังเกตเห็นว่าหลังพุ่มไม้มีการเคลื่อนไหวเล็กน้อย เห็นชุดสีฟ้าอ่อนที่ต่างจากสีของรัตติกาล เธอยกมุมปากขึ้นเป็นรอยยิ้ม จงใจขยับไปตรงนั้นเล็กน้อย แล้วหันหลังให้ เป็นจริงดังคาด มู่อิงซีเพิ่งจะหยุดเดิน แสงแวววับของกริชก็พุ่งตรงมาทางด้านหลัง เธอหลบไปทางด้านข้าง หลีกพ้นการโจมตีของกริชได้อย่างชาญฉลาด จากนั้นก็จับข้อมือฝ่ายตรงข้ามทันที พลิกตัวใช้มือและเท้าปราบผู้ที่ซุ่มโจมตีลงได้อย่างง่ายดาย กริชเล่มนั้นถูกจ่ออยู่บนคอของผู้ลอบทำร้าย ฮะ พี่สาม ไม่เจอกันนาน เพียงเจอหน้าท่านก็มอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้ข้าเช่นนี้ จะดีหรือ มู่อิงซีหัวเราะเสียงเย็น คำว่าพี่สามมีความหมายเหน็บแนมแฝงอยู่ คุณหนู หญิงมีอายุคนหนึ่งลนลานพุ่งออกมาจากพุ่มไม้เตี้ย เหตุการณ์ตรงหน้าเกิดขึ้นรวดเร็วเกินไป โดยพื้นฐานแล้วนางไม่สามารถห้ามปรามได้ทัน เจ้านายตนตกอยู่ในมือของมู่อิงซีแล้ว มู่อิงซีหันกลับไปมอง หากความทรงจำของเธอไม่ผิดพลาด นางก็คือแม่นมที่ตามมาเพื่อคอยรับใช้มู่อิงซวงหลังออกเรือน ก่อนหน้านี้เคยช่วยมู่อิงซวงกลั่นแกล้งผู้คนมาไม่น้อย ถอยไป นอกจากเจ้าอยากให้บนร่างนางมีบาดแผลสัก2-3 แผล ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ